มีชื่อร้านไหมครับเนี่ย
ไม่มีจ้ะ
ไก่ย่าง
ร้านไก่ย่างควันโขมง
ไก่ย่างควันโขมง ขโมงจริงเนี่ยเนาะขโมงโฉงเฉงเลย
ป้าซื้อไก่ร้านนี้บ่อยไหมป้า
บ่อยจ้ะ
รสชาติเป็นไงบ้างครับ
ก็อร่อยจ้ะ
อร่อยฮะถูกด้วยไหมร้านนี้ป้าซื้อไก่ร้านนี้บ่อยไหมป้า
จ้าถูกด้วยบ่อยจ้ะ
รสชาติเป็นไงบ้างครับ
ก็อร่อยจ้ะ
อร่อยฮะถูกด้วยไหมร้านนี้
จ้าถูกด้วย
ทุกวันไหม
ก็เกือบทุกวันครับ
แล้วมองอะไรเป็นสัญลักษณ์
ทุกวันครับ
อะไรมองควันเหรอถ้ามีควันนี่คือ ร้านเปิดแน่นอน
ครับ
ทำอะไรเหรอ เขาทำอะไร เป็นการบริหารเงินที่ดีนะ โอเคพ่อค้าน่ารักมากตากล้องน่ารักกว่า ควัน
ควันเป็นไงที่นี่
ควันขโมง
<laughs> อ๋อนี่มาตามอะไรมาตามกลิ่น
นำตามกลิ่นแล้วก็ตามควัน
แล้วก็มาตามควันด้วยเหรอ
ตอนแรกมาตามควันพอจอดรถได้ตามกลิ่น ตอนแรกควันไงควันขโมงไง พอลงมาแล้วโอ้โหหอมเลย อันนี้มันเป็นตัว ไม้ละ 10 บาท เรากินได้ไหมอ่ะ จริงเหรอมีเนื้อไหมอ่ะ
ป้าเปิดทุกวันไหมที่นี่
ทุกวัน
ลูกค้าเป็นไงบ้าง
ก็มาเรื่อยๆค่ะ
อืมเหนื่อยไหม
พอได้
พอได้
ก็ต้องทนนะ
อืมในยุคอย่างนี้10 บาทนี่ขายได้ด้วยเหรอ
ได้พอได้
ลูกค้านี่
พออยู่ได้
คือหมดตั้งแต่กี่โมงเปิดกี่โมงแล้วหมดกี่โมง
3 โมงเย็น หมดประมาณ
อ่า
บางวันก็5 โมงเย็นก็หมดบางวันก็
โอ้
ทุ่มหนึ่ง
โอ้
มาถ้ามืดแล้วก็ได้เรื่อยๆเลย
ครับ แต่ลูกค้ามาต่อคิวซื้อทุกวันอย่างนี้เลย
ใช่
อืมมีวันไหนไม่ขายลูกค้าถามถึงไหม
ถามมาถามทุกวัน
เหรอ แล้วมีบางวันที่เราไม่ขายไหมครับ
มันก็จะมีค่ะเวลาแบบติดธุระด่วนอะไรเงี้ยมันก็ต้องหยุด
อืม อืม ครับ วันละกี่ร้อยไม้นะเนี่ย
ประมาณ400-500ไม้
โอ้กำไรก็ครึ่งๆเลย
ค่ะร่วมครึ่ง
ก็พออยู่ได้เนาะ
พออยู่ได้เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานกัน
อืม อ่า